พร้อมเนาะอ่ะพี่วอครับ brand ambassador คนแรกของ anello วันนี้หน่อยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็งงอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเราก็ใช้มาแบบ ไม่รู้ตัวเลยว่าจะได้เป็น brand am แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเป็นแบรนด์ที่เรารักจริง ๆ แล้วก็ได้เป็น brand am แล้วก็คือแบบว่าทำให้แบบกระจายวงกว้างให้คนรู้จัก anello มากขึ้นนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็น brand am วันวันนี้
อย่าง
เราเราก็เป็นแฟนคลับ
แฟนคลับใช้อยู่แล้วด้วยแบรนด์นี้
กระเป๋าอยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วครับ ใช้แบบนานมากตั้งแต่ตอนเรียนเลยครับ ตั้งแต่ตอนเรียนใช่ครับ
แล้วจริงๆอย่างกระเป๋าอะค่ะมันช่วยเสริมบุคลิกยังไงได้บ้างคะอย่างรุ่นนี้
มันก็ดูไม่เขินนะ ไม่เขินถ้าเกิดเราเดินตัวเปล่าอย่างเงี้ย ผมผมเป็นคนที่แบบเขินอ่ะ เวลาเดินไม่มีอะไรก็ <laughs> เอาเข้า
มันจะโล่งๆใช่ไหม
ข้างในบ้างแหละ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยมันก็จะ
อ่า
อ่าได้อย่างนี้ แต่ว่าเราก็ใส่ของได้ด้วย ใส่ของได้ผมพกของแบบเยอะมาก iPad อะไรเงี้ยไม่รู้พกไว้ทำไม แต่ว่าเราต้องพกไว้เพื่อความสบายใจแบบว่า
ค่ะ
บางทีอาจจะว่างๆก็วาดรูปอะไรเงี้ย ก็คือใส่ของเยอะมากก็มีกระเป๋าเนี่ยครับที่แบบแบ่งเบาภาระจะได้ไม่ต้องถือของอะไรเยอะครับ
อย่างปกติพี่วอเป็นคนเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยเลยครับ
ไม่บ่อยก็คือใช้อันเดียวยาวเลย
ไม่บ่อย ใช่ครับ นี่นี่เปลี่ยนเพราะว่าสภาพกระเป๋าอันเก่าอ่ะมันไม่ได้แล้ว <laughs> มันเก่ามากเลยครับ
คนคน
ทนมากครับทนมาก
อย่างความพิเศษพี่วอก็มีส่วนในการออกแบบที่สร้างสรรค์ด้วยมีคอลเลคชันพิเศษ
อ่าดีไซน์ด้วย
ใช่ มันก็ ก็คอลเลกชันนี้ก็คือพิเศษมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราได้ใช้วิชาชีพที่เรียนมานะครับ ในการทำคอลเลกชันนี้ คือเราดีใจทุกครั้งที่แบบเราได้ไป collab กับงานผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือการวาดรูปหรือการอะไรเงี้ย เราชอบมากเลยนะครับ
รูปรูปแบบที่พี่วอออกมามันเป็นประมาณแบบสไตล์อะไรยังไง
ครับผม ก็
สไตล์อะไร
ผมใส่ character ตัวเองลงไปที่แบบ character ที่ผมวาดตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มันก็จะเป็นครอบแก้วที่มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็สื่อถึงแบบว่าวะวนะมันแปลว่าป่าแล้วรัตแปลว่าแก้วก็เลยเป็นป่าแก้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นใส่ character ลงไปด้วยก็คือแบบ เราพร้อมที่จะเดินทางไปทุกที่ต่อให้สภาพอากาศตรงนั้นมันไม่มีออกซิเจนให้เราเราก็มีออกซิเจนภายในได้ก็เหมือนแบบว่ากระเป๋าที่พร้อมจะเดินทางกับเราไปทุกที่อะครับ
ค่ะ
นอกจากรุ่นนี้เราแบบอยากจะแนะนำแฟนๆมีไหมรุ่นที่แบบเป็นในใจพี่วอของ anello อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะครับ
มีสักหนึ่งรุ่นไหมที่อยากอยากจะแนะนำ
หนึ่งรุ่นผมอะสนใจรุ่นที่ถืออยู่เลย เพราะว่าผมอะไม่ค่อยใส่กระเป๋าแบบเขาเรียกว่าอะไร
กระเป๋าข้าง
สะพายข้างอะผมใส่แต่กระเป๋าใหญ่ๆเลยก็เลยอยากจะแนะนำลองใช้ตัวนี้ดู ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แบบเนี้ยมันมันก็แบบเวลาเราออกไปข้างนอกอาจจะไม่ต้องพกอะไรที่เยอะก็มาเป็นกระเป๋าเล็กแล้วก็มีกระเป๋าเล็กอีกเยอะมากๆเลยครับ ที่อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กัน แล้วผมก็จะลองใช้ดูด้วยครับ
อยาก
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยครับแบรนด์ anello ครับเผื่อใครสนใจสามารถ
อยากซื้อใช่
ครับก็ใครสนใจแบรนด์ anello นะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ช็อปทุกสาขาทุกห้างสรรพสินค้าที่มีขายครับ แล้วก็มีออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ anello dot co dot th นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ซื้อแล้วก็มีข่าวสารอะไรมากมายก็ติดตามได้ที่เพจเขาได้มีทั้ง Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ Twitter ฝากด้วยนะครับ มาเป็นครอบครัว anello ครับ
ค่ะพี่วอ ยังห้างแตกเหมือนเดิม
อืม
จ้ะ
หมูยอ
ออกเดี่ยวก็ห้างแตกทำหมูยอแบบแน่นเวอร์ยังไงครับพี่วอ
เออ
ดีใจดีใจมากครับที่คนมาหาเรา
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีมันคงไม่สนุกขนาดนี้อะฮะ ใช่ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังอยู่กับเรา แล้วก็มาสนุกด้วยกันทุกครั้ง เห็นทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งนะฮะ
แต่สายเดี่ยววันนี้เป็นไงเราความรู้สึกแบบเออนะน้องหยินก็เออนะก็อาจจะติดภารกิจวันนี้ที่ถึงวอถึงวอ
ขอบคุณมากๆเลย อ่ะมันก็ดูอย่างพิธีกรเขาเขาเล่นมุกไปเยอะเลยอ่ะ
เออ
อ่า
เราเราแบบต้องไปคิดมุก
พี่วอจดไว้เปล่าเนี่ยมุกเขาอะ
จดไว้ในหัวแล้วแต่ใช้ไม่ทัน ถ้าเกิดมีหยินก็คงจะแบบมีรับส่ง
เนาะ
โบบา
อะไรกันได้นะแต่ว่านี้เราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปครับ
มันก็เงาเงาอะเนาะ
ก็เหงาเหงานะเหงาครับ
เออ อ่ะผลงานของเราเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตทั้งแบบ
ใช่ครับ
ของวอแล้วก็ที่จับอีก
ใช่เร็วๆนี้ก็เร็วที่สุดก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ
ครับ
Warism Concert นะครับ ก็มีบัตรก็ขายไปแล้วนะครับ ก็มาเจอกันได้ แต่ว่าบัตรไลฟ์ยังมีอยู่ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถดูไลฟ์ได้ทั้งสองวันเลยนะครับ
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ความพิเศษบรรยากาศ
ก็ เราทำโชว์แบบซ้อมอะไรครบหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดถามผมอะผมยังอยากซ้อมอีกซ้อมไปเรื่อยๆ จนวันสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้ซ้อมอะเพราะว่าผมอยากให้มันดีที่สุด แล้ววันวันที่ซ้อมไม่ได้แล้วอะวันนั้นคือวันที่ผมทำเต็มที่แล้ว ก็น่าจะแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ยังไม่เต็มร้อยครับผม
อย่างเพลงหรืออะไรวอมีส่วนในการเลือกตัดสินใจหรือโชว์อะไรขนาด
เลือกเลยเลือกเยอะ เลือกเยอะแล้วก็ นั่นแหละเราเราเลือกเยอะเราต่อสู้ที่จะให้ได้ได้เพลงที่เราอยากร้องด้วย แล้วก็มีเพลงที่เราคุยกันว่ามันเหมาะสมที่จะมาอยู่ในงานคอนเซปต์นี้อะไรบ้างก็ก็มีครับมีก็เลือกเองหมดเลยครับ
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะจะเยอะขนาดไหนเจ้าหยินไปด้วยไหม
รอดูดีกว่า
อ่า
เออ
รอดูดีกว่า พูดอะไรมากไม่ได้
อาจจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์สำหรับแขก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆ ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของผมนะครับ พี่อันวิโก้นะครับ ก็ไม่รู้จะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรหักมุมผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็รอดูในงานนะฮะ
เออ
วออย่างคำว่า Warism มันมาจาก
Warism ก็คือ คือผมอยากตอนแรกจะจะไม่ได้มีคอนเสิร์ตแล้ว ผมอยากจัด exhibition ที่เป็นงานทำงานศิลปะ คราวนี้ก็เลยแบบ เออ หรือเราก็อยากทำอีกเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรเงี้ย ก็เลยใช้ชื่อ Warism ก็คือเป็นเหมือนยุคยุคหนึ่งยุคศิลปะยุคหนึ่งที่เป็นของวอครับผมก็เลยใช้ชื่อ Warism
แต่ก็อยากจะแสดงผลงานของเราให้คนอื่น
แล้วก็ ใช่เป็นผลงานโชว์หรือว่าการจัดองค์ประกอบอะไรต่างๆ ที่มันเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับศิลปะการใช้แสงการใช้องค์ประกอบอะไรต่างๆที่โลโก้มันคือแบบ
ค่ะ
Golden Ratio อ่ะใช่ใช่
วอดีไซน์เองหมดเลยเหรอเป็นตัวธีมว้าว
ใช่ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละ
สุดยอด
ดีใจ
นอกจากเรื่องเพลงแล้วแบบเราดีไซน์อะไร
อะไรนะ
อย่างนอกจากเรื่องเพลงดีไซน์แล้ว เวทีไหมอะไรยังไง
ก็ใช่มีมีดีไซน์เพลง
ค่ะ
เวทีก็ก็คุยว่าอยากได้แบบไหน concept ไหน แล้วก็แต่ละโชว์มันจะเป็นยังไงครับก็
ทำคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ
เอาจริงๆก็ <chuckles> ไม่ไม่มันช่วยกันในทีมครับ แต่ว่าเราเราก็จะเข้าไปแบบว่ากำชับว่าเราอยากได้แบบไหนบ้างแบบไหนบ้างให้มันตรง
อ๋อ ค่ะ
concept กับงานนะครับ
มัน fulfill ไหมมันถึงการได้ลงไปทำเอง
อืมสนุกสนุกแล้วก็ ก็แอบเกรงใจเพราะว่าเราแบบ <chuckles> แบบบางบางอันเราก็ไม่ยอมอะเราอยากจะเอาอันเนี้ยแล้วก็แบบต่อสู้กันก็สนุกดีครับสนุกดี
แสดง
นอกจากนี้เราจิ้นกันให้ยับคือยังไงคู่เรา
จิ้นกันให้ยับก็ก็เตรียมโชว์มาแล้วครับ ก็มีเลือกเพลงแล้วก็ไปซ้อมเพลงกันแล้วก็เดือดเดือดมากเดือดมากก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ
พี่หมูยออยากรู้มันจะจิ้นขนาดไหนอะจิกมือเลยเปล่าวะ
ยับขนาดไหน
อ๋อยับขนาดไหนเออ
นี่คือที่ซ้อม
มันจะจิ้นขนาดไหนมันจะยับขนาดไหนผมว่า
เออ
ก็มารอดู
ที่วัดได้อะ
อ่า
ยับนะ
ยับเลย
ยับเลย
เต้นยับ
ก็แล้ว
วอลแดน
ยับเลย
เต้นยับ
ซ์เนี่ยเหรอ
หรือ
เต้นยับไหม
ไม่แน่ เต้นยับร้องยับ
อ๋อ
แล้วก็
ลองยับด้วย
เออเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเราการันตีเองเลย
การันตีเลยครับ
จริงๆที่มีคู่ไหนที่เราแบบว่าเออเห็นเขาไปซ้อมแอบเห็นแล้วแบบโอ้
ใช่ครับ
อ่าฮะ
โหน่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยคู่เรายังไม่สู้เขาได้
มีขิงกันบ้างไหมอ่ะ
มีขิงกันไหมคู่ไหนดีอ่ะ
เราก็ช่วยๆกันดีกว่า เราแบบไม่สู้กัน
ว่า
<chuckles> แต่ว่าถ้าเกิดแบบเก่งสุดก็ผมนี่แหละ
อ๋
อ่
ล้อเล่น
อ
อย่านะครับ
า
ขอโทษครับ มันเป็นมุกนะฮะ อย่านะครับ
เออ
เป็นมุกครับ
ค่ะแล้วอย่างช่วงนี้เห็นว่าปั้นดินด้วยทำไมเราถึงอินกับสิ่งนี้อะคะ
อ่ะ
ก็คือเราชอบมานานแล้วครับ แต่ว่าแค่มันมีเวลาว่างเก็บนั้นวันเดียวเลย ที่เขาบอกว่าพักเถอะ อย่าซ้อมเลย มันจะล้าก็เลยวันเดียวทำอะไรดี บ้านเราก็มีที่ปั้นนะครับไปปั้นเล่นแล้วกัน
เออ
คือที่บ้านก็คือซื้อแบบเครื่องปั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ซื้อแบบเครื่องปั้นมาเลยเหรอวะ
ซื้อเลยครับ
เออ
ใช่ฮะ
เราตั้งใจจะทำเป็นอะไรเป็นแบบเออลองปั้นแล้วมันรูปแบบสวยหรือโชว์หรืออ่ะมี
คือถ้าเกิดปกติเลยนะ
เกต เออ
ผมปั้นแล้วก็แล้วก็ทุบทิ้ง คือคือชอบ moment ที่ปั้นเฉยๆได้ได้สัมผัสดินได้ได้ฝึกให้มันเก่งขึ้นได้
ก็แล้ว อืม
ทำให้มันนิ่งทำให้มันตรงทำทำรูปทรงต่างๆ ได้อะมันมันสนุกไปกับสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็พอเราไม่มีที่เก็บ เราก็ทุบทิ้งแล้วก็ปั้นใหม่
อ๋อ
มันสนุกแค่ตอนนั้นนะช่วงนั้น
เออมันคิดไกลไปถึงว่าเออพอเรามันมีประติมากรรมอะไรที่สวยๆจะแบบเออเป็นธุรกิจอะไรไปถึงขั้นนั้นไหมวอมันมีคิดว่าเออมัน
ธุรกิจไหม
เรื่อง
จะเอาไปขายของไหมเออ
เออขายของไหม
ถ้าเอาเป็นขายก็อาจจะมี plan ครับ แต่ว่าไม่ทำเป็นเชิงธุรกิจขนาดนั้น เพราะว่ามันปั้นมือต่อมือครับใช่
เอาพวกความสนุกสนาน
มันทำเพื่อความสนุกครับ
พี่วอค่ะแล้วยังอ๋อต่อเลยค่ะได้ค่ะยังหมดเพลงล่ะคะหลายๆคนก็เห็นตอนนี้ออกมาเป็นอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยนักร้องเนี่ยอย่างเราพี่วอเสียงดีจะร้องเป็นอัลบั้มอะไรอย่างงี้ในหมดเพลงนะคะ
ก็ อาจจะมี แต่ว่าก็ต้องทำเพลงเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
ก็
แต่แสดงว่าจริงใช่ไหมได้ยินมาว่าแบบหลายๆท่านจะไปแบบออกอัลบั้ม
ก็
เหรอ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำเพลงเยอะ ๆ แล้วกัน ต้องมีเพลงเยอะอะเออ
อ่า
เรา แต่ว่าเราแบบมา พาร์ต ที่มันแสดงด้วย มันอะไรด้วย มันเลยแบบโฟกัส
ค่ะ อ๋ออาจจะช้าหน่อย
ไม่ไม่ค่อยได้ อาจจะช้าหน่อยครับ
พ่อขอได้ถามเรื่องหนังหนังตอนนี้เป็นไงบ้างคะอัปเดตหนังนิด
เออ
ก็อัปเดตหนังอะครับ
นึง
ก็ถ่ายเสร็จอะไรหมดแล้วแหละ ตอนนี้เป็น พาร์ต ของการผลิต
ตัดต่อ
ตัดต่ออะไรต่าง ๆ ครับ แล้วก็จะมี อาจจะมีช่วงปลาย ๆ ปี ต้องเดินสาย ต้องอะไรอะครับ ก็น่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ใช่
จะได้ดูเมื่อไหร่เอ่ย
จะได้ดู
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดู ๆ กันไป ตอนแรกน่าจะกำหนดคร่าว ๆ ไว้น่าจะเป็น ช ช่วงปลายปีนี้ ไม่ก็ต้น ต้นปีหน้าครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องบ้านนิดนึง
เรื่องบ้าน
ได้บ้านแล้วซื้อบ้านแล้ว
อืม
มันยิ้มกว้างๆแค่ไหนคะ
ฮะ
ยิ้มกว้างๆแค่ไหนได้ซื้อบ้าน
ยิ้มกว้างๆแค่ไหนเออ
ก็รู้สึกว่า เออ มัน มันก็สบาย มันกลับไปก็เจอหมา เจอพ่อแม่ เจอพี่น้องอะไร มันก็เป็น ได้ทำกิจกรรมได้มากขึ้น เพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพ สามสี่ ปีแล้วอะ ไม่ได้กลับบ้าน แล้วจนพ่อแม่ต้องมาหาที่คอนโด มันก็
ค่ะ
มันก็เล็กไปสำหรับ ห้า คน อะไรอย่างเงี้ย พอมีบ้านแล้วมันก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำ ดูทีวี กินข้าวอะไรกัน ก็รู้สึกว่าดี แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคมากเลย เยี่ยมมาก ๆ เลยครับชีวิต
มันก็มาพร้อมกับความเหนื่อยอะเนาะทั้งภาระบ้านด้วยอะไรด้วยค่ะ
ครับ
ต้องอะไรหนักกว่าเดิมไหมพอพอแบบว่ามูลค่าบ้านมันอาจจะแบบ
ฮะ
สูง
สูงเราต้องแบบทำงานหนักแบบเออ
ต้องทำงานเยอะขึ้นไหมนะคะ
โตเยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เออ
ก็ไม่นะครับ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ซื้อสดเหรอ
ซื้อสดเลยเหรอ
ซื้อสดเหรอ
ฮะ ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าอย่างเงี้ย
โอ้ย
เสียวอเสียวอ
กี่หลักอ่ะวอถ้าสดมันกี่หลักอ่ะพี่ให้
ฮะ ไม่บอกหรอก <chuckles>
เจ็ด
เพราะว่าเราก็ตอนแรก
เฮ้ยอ่ะเอาเป็นหลักเป็นหลัก
หลักเจ็ดเจ็ด
เป็นหลัก
หลักเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดเลยเหรอ เจ็ดแปดหลัก
สิบล้านคือแปดหลัก
เอ้ย
ได้
แปดเออสิบล้านคือแปดหลัก
แปดไหม แปดไหมวอ
อย่างพี่วอต้อง
ฮะ
แปดไหม
เก้าหลักแล้วล่ะ
ไม่ <laughs>
จริงเหรอ
ฮะ
ก็ไล่เลย
ประเอ่อ ประมาณ
เก้าหลัก
ฮะ
อ่า
เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โฮ กเก้าหลักคือ
แปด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 
ไม่
แปดหลัก
แปดแปด
แปดหลักก็คือประมาณสิบ
อะไร
สิบล้าน
ล้าน
ใช่ครับ
สิบล้านบวกเนาะ
เอ้ยสิบล้านวอ
แสดงว่า
แย่แล้ว
เสียวอ
เราทุ่มเลยใช่ไหมเป็นอ่ะก็คือ
ฮะ
เพื่อบ้านเลย
เสียวอแล้วหนึ่ง
ใช่ ๆ เพราะว่ามัน มันได้ใช้งานจริง แล้วก็อยู่จริงอะครับ
ค่ะ
เราก็เลยน่าจะแบบเอาความสบายของทุกคน
อันนี้คุณช่วยดีไซน์ไหมหรือว่ามันเป็นบ้านที่เป็นแพลตฟอร์มอยู่แล้ว
ใช่ สำเร็จรูปครับ
โอ้จริงเหรอแสดงว่าคุณต้องชอบมากเลยนะเพราะคุณไม่รื้อเลยอ่ะ
ใช่ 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 แต่ว่าก็มีตกแต่งด้วยมีตกแต่งเพิ่ม
อ่า ตกแต่งเพิ่ม
อย่างนี้อย่างนี้พวกพี่เรียกว่าเสียวอได้ไหม
เสียวอ
เสียวอได้ไหมจ๊ะ
เสียวอแล้วหนึ่ง
เพราะว่าบ้านก็มี
อย่าเลย
น้อมรับฉายาไหมคะ
รถก็มีอีกถอยเงินนะชาว
อย่าเลย มันจะเป็นอันตรายครับ <chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อกี้วอบอกว่ามันเป็นหลักสิบล้านตกแต่งเพิ่มมันต้องเป็นยี่สิบล้านแล้วใช่ไหมคะเสี่ย
ไม่ใช่
เรียก
<laughs> ตายแล้วเหงื่อแตกเลย <laughs>
มันเบา
เสียวอแล้วหนึ่ง
เหงื่อแตกแล้ว
โอเคค่ะ
ประเด็นน่ารักน่ารัก
ประเด็นน่ารัก
หลักแล้วครับ
อันนี้มันเป็นเป้าหมายที่เราแบบตั้งไว้เลยเปล่าว่าแบบ
ได้
ว่า
อะไรนะครับ
มันเป็นเป้า
เป้าหมาย
เป้า
หมายป่ะ
ที่เราตั้งไว้
หมายหลักของเราเลยไหมคะ
ที่เราแบบตั้งเข้าวงการมาเราอยากทำสิ่งนี้ไม่จำเป็น
ไอ้ มี บ้าน อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ค่ะมีบ้าน
เออ
ไม่ได้ตั้ง
มี
จริงอ่ะ
เออ เรา เรา เราแค่แบบว่าปัจจุบันนั้นมันต้อง มันต้องใช้งานจริง ๆ ก็ ก็ถึงจะมี แต่จริง ๆ แล้วเราก็ ทำงานเสร็จแล้ว
ค่ะ
ว่าง ๆ ก็กลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมัน มัน มันทำงานเยอะจนไม่ได้กลับบ้านเลย เราก็ต้องมีบ้าน ก็ปัจจุบันมันจำเป็นจริง ๆ ก็ ก็ต้องใช้ครับ
ค่ะ และ
คนอยู่กับปัจจุบัน
อ่าคนอยู่กับปัจจุบัน
ใช่
คุณหญิงเคยคุณหญิงเขาเคยไปบ้านยังคะ
คุณหญิงคุณหญิง
เออ
เคยไปไหมนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ไปเที่ยวเล่นอะไร
เที่ยวเล่นใช่
มีไปด
ไปดีดกีตาร์ว่าย
ู
มีไหม
น้
เอ๊ย เคยไหมอะ ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เลย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมจำไม่ได้เลย อ่า เล่น เวย์ จำไม่ได้เสียงั้นเลย
ำ <laughs> อ่ะแล้วนอกจากบ้านคุณมีอะไรอยากจะได้ไหมคะเสี่ยค่ะ
จำไม่ได้ เออ
แมวก็ได้แล้ว
เสี่ยวอค่ะเสี่ยวอ
อา
บ้านก็ได้แล้วรถก็ได้แล้ว
บ้านก็แล้วรถก็ได้แล้ว
อ๋อ
มีอะไรอีกไหม
ครบแล้วว่า
เออ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย <laughs>
รู้หมด
เชียร์มากเลยอะ
มัน มัน มันไม่มี มันมีแต่สิ่งที่จำเป็น ถ้าเกิดจำเป็นในตอนนั้นก็ต้อง ก็ต้องมีอะครับ ตอนนี้ก็ ก็คือ มันครบองค์ประกอบของชีวิตแล้วอะ เรา เรามี <chuckles> กิน มีที่อยู่ ที่พักอาศัยที่ดี ได้อยู่กับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย มันดีแล้ว แล้วถ้าเกิด อา ในอนาคตเรา ขาดอะไรอีก หรือว่ามันจำเป็นต้องมีอีก ก็ เราก็มีตรงนั้น ตอนนี้ก็แบบวางรากฐานอะไรเฉย ๆ ครับ
ธุรกิจเหรอคะ
โอเค
ธุรกิจล่ะ
ฮะ
ธุรกิจ
ธุรกิจใดๆมีการลงทุนใดๆไว้ไหม
ธุรกิจ ก็มีนะครับ ก็ คริปตง Crypto อะไรอย่างงี้ เกี่ยวไหม
อ้าว
ก็ ก็ ก็ลงทุนไว้ เราก็ดูบ้าง ซื้อหุ้น ซื้อ ที่ ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ก็เสียแหละเนาะ
เฮ้ย <chuckles> ฮะ
น้อมรับฉายา
แบรนด์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ เป็น เรียกได้ว่าเป็น กระบวนการ เพราะว่าตอนแรกเรา เราเหมือนแบบขายไป ข ขายไปแบบไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้วางโครงสร้างมันดีเกินไปอะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวางโครงสร้าง แล้วก็ แล้วก็ทำให้มันมีรากฐานที่มันแข็งแรงขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวก็อาจจะได้ รอดูในอนาคตแล้วกันครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงนั้นอยู่
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณวอ
ขอบคุณครับ
ะ